ครับสวัสดีครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มาหัวปูตาหัวปูชีปะขาวเฮานะครับเนาะกลับมาตามช็อตเด็ดครับกลับมาเบิ่งอาหารแลงๆของปูนะครับเนาะมื้อนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างครับเพราะว่ามี อ่าต้มยำนะครับเนาะเกวันต้มยำอาหารทะเลครับอาหารทะเล ครับแล้วก็ อ่าป่นนะครับป่นปลาทูใส่แมงดาขนมอาหารหวานหวานข้าวนะครับเนาะแตงโมครับเจแตงโมเพิ่นก็ได้ซื้อบักแตงโมมาถวายปู่นะครับเนาะแล้วก็ดักแด้เจวันก็นำมาถวายปู่เพราะว่าปู่หลายสิ่งหลายอย่างครับก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเนาะที่อ่ามีปัจจัยส่ง อาหารหวานข้าวมาถวายปู่เฮาก็ขอให้สุขๆมันๆสุผู้สุคนนะครับเด้อครับก็ติดตามคลิป อ่าปู่ ตาปู่ชีปะขาวไว้พร้อมกับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยครับ ติดตามครับ
เกือบว่าได้ มาถึงได้แท้ พวกมันถือแล้วมันถือได้ คักไงเนาะ เที่ยงไว้ห่างละเที่ยงไว้ห่างละว่าท่าน บ่เปิดเผยความจริงกับเธอ จนพอว่าเปิดเผยหาจังเห็น ว่าขี่ไรรู้เรื่องมาข้องหนักว่าได้ขี่ไรแต่เพราะอ่านไว้คือว่าใช่ ถ้าพ่อไม่สติก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ไม่รู้เรื่องแล้ว เองนางนาคน้อยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย เลยและ เมื่อถึงว่างวันที่สามสิบจังได้กระไดฉาก ประตูโขงและกำแพงวัดให้เสร็จนะลูกนะ ก่อนจะสร้างแดนนรกสวรรค์ แต่ว่าห้ามให้ไปเรื่อยๆลูก อย่าเป่าอย่าฟังหมายการทั้งหมด ว่าตัวไรจะไปโดดหัวชักชัยไหน บางเชื่อบางที่ โตเข้าโดดกันนะมันว่าไง หูจักว่า มันไปออกตู่ทำร่องกับไปไปขึ้นอีพอเอออยากให้บุญอยากกินอยากข้านมาค่ะ มันกับว่าไงอืมเพราะฉะนั้นใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆว่าเหมือนงานกับเฮ็ดบุญไป เฮ็ดไปเรื่อยๆพอผ้าเฮ็ดผ้าถัก ว่าได้ตัวไพ่มาทำบุญว่าได้ตัวผู้ร้ายมาลงนรก ตัวไหนจะค่อยขึ้นสวรรค์พอนะมาทางตื่นว่า เพราะว่านรกมันเกิดมันปวดมันทรมานมาลูก แต่คนเฮ็ดนักหนัก การทำบุญเฮ็ดหนัก การทำบาปเฮ็ดง่ายงาน ผู้รังคนกับไปตัวไปตรงคนผู้รังคนกับบอกไปทั่วที่ทั่วแดน บ่คือการได้จิตของคนจิตมนุษย์ไม่เหมือนกันนะ ให้รู้จักจิตชอบชั่วดีนะลูกนะอืม เฮ้ยเอ็งจังมันจังจังสิจะเริ่มเริ่มเริ่มมันจังสิจะเริ่มไปมาอืม ขั้นจังถัด มันกับว่าจะเริ่มด้วยความคิดปัญญาของเจ้าของนั่นแหละคอยเก็บคอยสั่งไป คือพอบอกมาแบบอืมสิ่งไหนดีกับคิดเอาปฏิบัติเอา ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้ได้เอาชนะใจตัวเองให้มันได้ ก่อนที่จะเอาชนะใจคนอื่น จำไว้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นการกินการทานไม่ต้องบังคับใคร ใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ นั่งดูเฉยๆก็ไม่มีใครว่านะลูกนะอืม นั่นแหละพอฉะนั้นให้มันเกิดจากใจของเขาอยากเฮ็ดอยากทำ มันจังสิได้ได้ ว่ามันไม่แต่อยากได้เด้ไม่แต่อยากได้ว่าเฮ็ดว่าสั่งไม่แต่อยากได้ไม่แต่อยากเอา ว่าได้อืมไม่หนังอีนั่นก็ก็จะเอาหนังมากกับเขา
อืมแม่สมพรก็อยากมาคือกันปู่
เออ
ยากหลาย
อันนี้เป้าว่ะ
จ้า
มันถือว่าปิวหมดว่ะเป้า
เป่าโศกปู
เออเป้าเอาโชคกับว่าจังกันเป้าพอเป้าเป้าอาจารย์โอ้
จ้า
เออเป้าเอาโชคเอาราบเอาโชคเอามา ให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมานแล้วพออาจารย์ว่ะเออได้กินได้ท่านได้เฮ็ดได้ถังเออ มันเป่าแค่พอเป่าแล้วมันไม่ว่า มันไม่โชคว่าพอมันใช้ค่าถือว่าผัดบาทนี่ ค่ายมันคือว่าดังว่ะ อีนั่งฟังก่อน ทำไมไม่มีเสียงตอบรับเลย
ลองหากันปู
ไม่ตีวีเลยไม่ตีวีเลย มีทีวีที่ได้จักหวานเนาะ ข้างมาวนกันแล้วโอ๊ยตกใจว่ามาแล้วขวัญโอ๊
ไม่เขียนบอก
ยขวัญเรื่องไทยว่าแล้วขวัญเออ ถือไว้พองเออ
เอาอยู่ปู ต้องหาก่อน
ถ้าคือด่างว่าจังสิ
ห้าหกบ่ปู่
อ๋อคือด่างว่าจังสิ
จ้าปู
เออว่าด่างมาเรื่อง มันคือด่างทำแม่งทำแม่งจังสิ ตายวันนี้หนาว่ะ
เฮ็ดแปดบ่ปู
ก็คือด่างว่า ว่าด่างกัน เอาว่าท่านมีไผถือจากคนหันว่าตรง
โอ้ หนึ่งสองสามบ่ปู
มันเป็นตาอู้ตาอ้างทำไม โอ้
หนึ่งสองสาม
มาด่างจังสิเอากลุ่มใจร้ายบาน เอาว่าอยากเมาว่ะ ว่าท่านมีไผเอาจากคนอ๋อมาด่างจังสิค่ายอีนั่งกองก่อน วันนี้บอกอีนั่งว่าเปียก น่ะ
หนึ่งสองสาม
มันคือด่างจังที่ว่ะ ไอ้พอเบาชูชูฟังได้ว่าฉันโอ้ พอบอกว่าอยากเบา โอ้ว่าอยากเบาน้ำเอามันจังมวนมาน้ำหวาน มาด่างจังสิอีนั่งอีนั่งมาฟังเนอะ โอ้ย วันนี้มาอย่าง วันนี้ เก็ตทีทีว่ะ มันดังจัง มันดังจัง
เจ็ดสี่สี่
ฟังดู นั่นน่ะ มันดังจังทันนี่ นั่น ไอ้จังไรกระดังจังทีมันคือเป็นจังที่ว่าเดี๋ยวเพราะว่าท่านไรจักโตอยู่ว่าท่าน นั่นก็เพราะว่าอยากเว่าเรื่องค่ายนั่นว่า มันก็เป็นจังทันอีหลี วันพอต่างว่าเด้เขาอีนั่งฟังฟัง น่ะ มันเปลี่ยนว่าพวกกัน บ่ว่าท่านว่าเปลี่ยนหรอกว่าท่าน โอ้ตายหมดแล้วว่าท่านว่า ตายก็หรือว่า
ของแม่สมพรหรือบ่นี่ปู่ของแม่สมพร
คัดออก ใช้ว่าเขาอีนั่งสองคน
อยากมาหลายว่าซั่นยากเยอะยากอยู่
โอ้ มีแต่หนักครับหนักว่าไงอีนั่งสองคน ฉันดังแข้งบาท ก็หนักแค่ที่ที่ว่าฉันดังคือกัน อ้าวมาแปลกเมื่อนี้มาแปลก มันคือดังเจ็ดทีทีเมื่อนี้กับวันที่เท่าที
อืม
มันคือมีแต่ทีใช่ปะ เออ เอาอีกแล้วพอว่าฉัน เขาอีกแล้วเขาพ่อกระดังแปลก มา โอ้ดังคือเกาว่าเปลี่ยนแปลง ว่าไปตะกุ้มใจแค่วันถือว่าได้คืนเหมือนที่เขาจะได้ตาหนึ่งอยู่หนึ่งวัน
เรียติด
มันว่าได้คืนดอกมันไม่หลายรางวัลจักว่า ที่ไปคืนยังไงคือถือแบบเป็นบ้าบ่ อันนี้เราเรียกค่ายมันดัง อะไรเราเรียกแนวอื่นเลยเราเรียกค่ายมันดังเก็ตทีที ผู้ใดก็ได้ยินประมาณว่าอันนี้ น่ะ มันก็ดังเก็ตทีทีอื่น มันว่าดังว่าแนวอื่น เออยังถืองานหรอพอว่า ให้มันง่ายทุกหันละ น้ำออกมาลืมเลย วันนี้วันที่เช้าสีหมดมือหมดเล่น ขายก็ดังเต็ดทีทีว่าท่าน ดังเต็ดทีทีพอมันมีความหมายนี้ ไม่ ค่าค่าไม่ความหมาย ตายหันอีพอว่าว่าตายเมื่อทีเด้งว่าท่าน แม่ที่ออก ไม่ต้องกลับนะเขาว่า เพียงที่รีว่าว่า โอ้ย มาขาดว่า ไปหาชื่ออ้อมที่อ้อมเลย หาถึงแม้มาแมงตู่นี่ไปพ่อว่าค่ะ มันที่ดังฮอดว่าที่ถามที่ก็ดังฮอดคุณแล้วมันจังสีได้เงอะ ขั้นว่าดังฮอดคุณว่าได้ ขั้นว่าหายกว่ามิตรผู้ถือใจขาด หายใจว่าทั่วท้องแล้วพ่อเอ้ยเพราะว่าไม่เงินกระดาษเป็นทุกข์ไปเนาะลูกเนาะ จังไรจังว่าดังเก็บที่ที่วัน อืมค่ายกระช้ำขันเนาะ หาแต่แนวเว่าหาแต่แนวว่าอีพอ
ดังไปฮอดวันที่สามสิบบ่ล่ะปู่
ดังฮอดกันยังว่า
โอ้
พ่อดังฮอดบ่ายสามครึ่งดังฮอด
อืม
พ่อดังฮอดสี่โมงแรงวะเลยเวลาแล้วว่าดัง
มาเสียอีก
มันเลยเวลาไม่ดังนะ มันที่ได้ว่าละพอ ขั้นได้ค่ายเจ็ดร้อยที่ชื่อชีวะมันที่ได้วะเป็นยังที่ว่าได้ขั้นเขาขายให้ มันก็ได้อยู่ได้ ค่าค่ายได้อยู่ได้ ฮอตตะเว้าติพออ่ะก็ฮอตตะเว้าตัวมันฮอตตะหอดวันที่เท่าที่ ก็เลยเว้าสัตว์ตัว อันใดคือกันเพิ่นคันว่าถึงเวลาก็เว้าบ่ได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลานะลูก ถ้าเวลายังไม่ให้ เราก็ให้คำตอบไม่ได้ แต่สำหรับวันนี้วันที่ชาวสี่ ค่ายก็ดังเจ็ดสี่สี่ มันก็เลยแปลกแปลก มันก็เลยแหวกแนว มันก็เลยไม่เหมือนกัน มันก็เลยปวดหัววันนี้โอ้ยเริ่มทำการบ้านไม่อีกแล้วพ่อบาน ปวดหัวอีกมันว่าหลายตัว เพราะว่ามันมีหลายรางวัล อันที่พ่อปล่อยไปมีรางวัลแถมแน่นอนแล้วแล้ว ไม่ใช่รางวัลเล็กๆนะแต่เป็นรางวัลใหญ่เข้าใจไหม
ครับ
รางวัลใหญ่เลยอันที่พ่อปล่อยไปเป็นรางวัลใหญ่ อันที่เขาจะปล่อยรางวัลน้อยติพอว่ากัน เรื่องแต่ผู้ใดติคือ ไม่ว่ากันอันนี้พูดให้ฟัง พูดเรื่องค่าค่าย พูดเรื่อง เสียงค่ายมันดัง ดังวันที่ยี่สิบสี่ ดังเจ็ดทีทีในวันที่ยี่สิบสี่ ทำไมไปไม่ไปดังวันที่ยี่สิบห้าเพราะว่ามันไม่ใช่ มันใช่วันที่ยี่สิบสี่ คายมันก็เลยดังเจ็ดทีที พอเป็นนั่นคือเบ้ามือนี่ เป็นน้องหนังพอเป้าให้ฟังดี เป็นน้องได้กินปู เป็นน้องได้กินต้มยำกุ้ง
แซ่บแซ่บบ่ล่ะปู่ต้มยำน่ะต้มยำกุ้ง
มาคักมาเนี่ย เป็น น้องได้กินต้มยำกุ้งกับป่นปลา
อืม
มันเป็นอะไรมันคือว่าเข้ากันได้
มีผักพร้อม
เออว่าได้ปวดหัว
ต้มยำกุ้งกับป่นปลา
เพราะทางนั้นค่ายกับปวดหัวคือกันกับแนวกิน โอ้ยมันคนละโยกได้พอมาแล้วพอปวดก็คือแนวกินมึงน่ะคนละโยกคือกัน
อืม ว่าอยู่ป่นขึ้นไปบ้างนี่หันมาปู่
มีทั้งป่นปลามีทั้งต้มยำกุ้งมีทั้งปูไข่นึ่ง อะไรก็ไม่รู้มีทั้งคุกกี้คือมันอีหยัง
มี มีดังโคกี
แม่นอีหยังไร
ทั้งหมดแตงโม
พ่อกระชับสนเรียกกระชับสนเป็นคือกัน ปล่อยเก่าชุนก็ดีๆจังไรมาออกทีทีว่าท่าน มันคือไก่คนละโยชน์แต่พอคือกันกับอาหารการกินนั่นแหละ อาหารไทยกับว่าไทยสีเล่ากับว่าเล่า โอ้ยพอเราปวดหัวนะ
สื่อว่าทู่ว่าว่าสิมาถอดปูยิ้มแล้วรวยว่า
เอ้า แม่บวงเห็ดบนบ่
มีแมงดา
เอาเอาเอาผู้เห็ดกระชับสนคือการขับเขาถือออกเลยมา บัดที่แรกที่ให้ออกตัวนี้ได้ เอาไปมาชับสนคือนั่งกองกอยให้กับเขา เขาปนคนไม่ว่าเป็นตาว่าให้พอดิ ว่าเป็นตาว่าเอาพอคือเปลี่ยนนี่พอว่าได้เปลี่ยนผู้เฮ็ดน่ะนะมันสับสน มันเป็นคือคนเฮ็ดแนวอยู่น่ากินนะอืม กองฉลากคุยกันแล้วว่าจะให้ออกตัวนี้
เอากุ้งไปจำน้ำปนละปู
แต่พอดีไปหมุน ไปหมุน
ปูไปปนเลย
อืมเปลี่ยนใหม่ทันที หน้าอกเป็นหน้าอกเอวเป็นเอว
อืม
มันก็เปลี่ยนทันทีตัวจากสามแปดเป็นสองแปด มาคักมาไหนเนาะอีพอปะ ว่าไม่ถือเปลี่ยนว่าหรอพอว่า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  ว่าเปลี่ยนแค่แน่นอน แต่งข้าวหมากไปแป้งเมื่อนี้ให้แต่งข้าวหมากไปแล้ว ว่าเสียงผู้ใดเราคือเป็นยามว้ายว้ายว้ายให้เขาเอาแต่งข้าวหมากไปแล้วอีนั่งกองกอย
ปูให้แต่งจะทำก่อน
เตรียมตัวไว้แต่งข้าวหมากไปตั้ง เอากระโถนมานั่งหมด โอ้ยพอที่ไปเที่ยวมาว่าอายผู้สาวว่าอายไผแบบ
ปูสิบ่เกี่ยวหมากลืมไปกดบ่ปู
อืม ต้องแข็งดียามมาเจ้าเจ้าทั้งทางมาหลู่เรื่อง กะขี้ปั๊บเร็วช่างมาก ขี้ปั๊บเร็วช่างมาก มีคนเที่ยวน้ำเร็วไปก็ได้ มีเพื่อนร่วมทางอยู่ มีคนไปด้วยคุณนี่ เมื่อนี้คือใช้ชุดผ้าทะลงไปทางที่ ใช้ทะลงเออเที่ยวมาเกลือเกลือคุณ รอขึ้นอย่าง ว่านี่คือให้แต่งจากข้ามไงวะ ว่าสิแต่งไหววะอีนั่งหลังว่ามันหลายภาคไหน
จะทำ
ป๊าดบ่แล้วหรอก บ่แล้วหรอกหลายหลาย เอาข้ามหมากหลายเติบเลย เอาใช้ถุงงามคือเก่าแล้ว เอาใช้ถุงงามเอาน้ำไปแล้วเอาข้าวหมากข้าวคู่ไป กอกยาว่าเอาว่าเอากอกยาว่าเอาไปเอาจักข้าวหมากไว้ เอาจักข้ามพอเอาจักข้ามว่าจัก ข้ามหมากเอาจักข้ามมือวันที่สามสิบเด้นี่ได้เงินว่าอย่างนี้
ได้ยินอยู่จ้าปู
เออมือวันที่สามสิบได้ว่ามันนอนหลับหมดแล้ว
กำลังฟังอยู่ปู
ว่ามันหลับหมดแล้วติทำไมมันมีเถียง เออมือวันที่สามสิบนะฟังนะพ่อจะบอกนะ วันที่สามสิบให้แต่งคำหมากไปด้วย แต่งขันหาว่าแต่งเอาขันหาไปนั่งว่า ท่านจะทันบ่ได้ ต้องเอาขันห้าไปด้วยแต่งขันห้าไป แต่งขันห้าไปแล้ว
จ้าปู
ข้ามหมากจะข้ามหูจักว่าแอนแอน ทิพเกตคำ ข้ามหมากทิพเกตคำจำไว้ ทิพเกตคำ แต่ว่าต้องแต่งขันหาไว้ เป็นคำตอบทุกทาง โอเควะ
โอเคจ้าปู
โอเคไหม
โอเคจ้า
ทิพเกตว่ะ
สิบเจ็ด
ทิพเกต
สิบเจ็ดคำปู
ทิพเกตว่ะ อืม ไอ้ยังกะตาม โอเคไหม
โอเคจ้าปู
แต่เอาไหวว่าหลายทิพเกตคำ
ไว้ไว้ค่ะ
แต่กับไม่ทิพเกตหลายคนเก่า พ่อไม่ทิพเกตหนัง ไม่กันข้าว รักมาการเท้าไหวไหมวะ
จ้า
มาการเท้าแต่เก่ามันมีเกต
จ้า
เกตใหม่ไหมวะ
จ้า
จำได้ไหม
จำได้จ้ะปู
โอเคไหม
โอเคจ้า
เรียบร้อยจบค่ะ ข้าวหมากก็มีสิบเกต เท่านั้นแหละ บ่เอาอีกนิดหน่อย
บ่จ้า
เก็บข้อ แค่นั้นจบ โทรด่วนนะ แต่งขันหา ข้าวหมากที่เก็บ พ่อถ้าเบาเลยดิบ่เบาอีกได้ป่ะ
จ้าปู
ขี้ข้านเบา ได้ให้เตือนอีกแล้ววันที่สามสิบ
อ่า
บอกแล้วก็ให้มันแล้วเด้อ
จ้า
อยากให้บอกช่องทาง ขี้ข้านว่า จำได้ก็ได้จำว่าได้ก็ลืมไปเลย ว่าต้องแต่งก็ได้ ขั้นจำบ่ได้เด้อ แต่ว่าพอบอก มือวันที่สามสิบมือเดียวนี้ ถึงได้แต่งข้าวหมากที่เก็บเข้า แต่ว่าต้องแต่งขันหานะ ขันหาต้องเอาออกก่อน เข้าใจว่า
จ้าปู
ก่อนที่เอาข้าวหมากถวายก็ต้องแต่งขันหาก่อนนะลูกเด้อว่ามันว่าเอาข้าวหมากไว้ตั้งแต่งขันหาว่าถือ
จ้า
มันถือว่าได้กิน
จ้า
ต้องแต่งขันห้าก่อน แล้วก็ข้าวหมากที่เก็บข้าว ขอคารวะมันจะกินแท้กินนัวผู้ใดกินพ่อบ้านว่าฉัน แต่พ่อนั่งหรา อาข้าวถวายพ่อนั่งหรา ได้ลูก เออแล้วก็ถือว่าเบาอีกเด้อ อืม ลืมแล้วก็แล้วไป ขั้นว่าแตงพอกับว่าถามอีกอืม มันได้แค่นี้ แล้วลูกเด้อ อ่ะ ที่เฮ็ดหยังกะเฮ็ด ท่านว่าถวายก็สิไป ใจดำนะอืม ว่าใจดีขึ้นหน้าตานะ โอ้ยพอจริงๆว่าใจดีก็สั่นว่าแรงเมื่อมือเมื่อเป็น เขียนไว้ มือไหนก็ได้ อืมมันถึงเริ่มว่าต้องถามกันมัน ได้ตัวไหนเธอ ได้ตัวไหนพี่ ได้ตัวไหนน้องวานบอกพี่หน่อย อืม จังทันแล้วหันพ่อว่าว่าฟังถูกฟัง ฟังว่ารู้เรื่องว่าท่าน ว่ารู้เรื่องจังไร ก็ว่าว่าทิพเกตค่ำกันนั้นถือว่ารู้เรื่อง มันเป็นจังค่ะ พอดีเปล่า พอดีปากเลย อืม ทิพเกตคำพอดี แต่งขันห้า คำหมากสิบเจ็ดคำค่ารถสิบเจ็ดบาท พูด เรียบร้อยเลย บ้าบ้าไปกับบ้า โอเคไหม
โอเคจ้ะปู่
อืมน่าแค่นี้เอง
ยังก็ปู่
เจ็บคอกันยังว่า
<laughs>
บ้าเบาอีกกันยังว่ามันสิเจ็บคอ บอกแค่นี้วันเดียว ไม่บอกอีกเข้าใจไหมคำหมัก เออมันสิเก็บข้อว่าหลายว่าไร มืออื้อก็สิได้ไปพ่อ พ่อสิแสดงบ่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 ว่าจะปูปูที่ผาเขาว่า no ห้าม นะ เออก็สิให้อีนั่งหลับก่อนข้างล่างให้เบิ่งดู พ่อว่าก่อนก็ได้ พ่อไปนั่งหลินซื่อๆก็ได้
กลับมาฟ้อนอยู่บ้านเลยปู่
สี่ร้อยแล้ว จักแล้วกัน เอาเด้อเอาเด้อคือเก่านะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ วันที่เช้าห้าเนาะ
ครับ
โอเคนะ
โอเคจ้า
โอเคนะเอาเอา หายไม่โฉกไม่หลับไม่โฉกไม่หวานนะลูกเออหายเจ้าเด่นเป็นชุกเอาเราเราฝันดีเมื่อไรผู้ใดที่ฝันใดตัวใดก็จังมาว่าให้กันครับ
โอเคปู่โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทางช่อง ยิ้มแล้วรวยนะครับเนาะตอนค่ำๆแลงๆครับทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้ลงจากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวนะครับเนาะครับปู่ชีปู่เฮาก็ อ่าให้แนวทางหลายอย่างนะครับเนาะก็ติดตามรับฟังติดตามเบิ่งคลิปดีๆครับว่าปู่เฮาอ่าเว้าแบบใดครับจับใจความปู่เฮาให้ดีตั้งใจฟังให้ดีครับเบิ่งคลิปให้จบครับ เพราะว่าเฮาสิบ่พลาดช็อตเด็ดเนาะครับเนาะทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ขอให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่ซนสู่คนเนาะครับเนาะโชคๆมั่นๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยก็กราบขอสวัสดีครับ